ผมมากันที่เรื่องของพี่ฟอร์ดนะครับผมก็เมื่อวันก่อนนะครับ ได้มารายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ พอหลังจากจบรายการแล้วก็นักข่าวของเราก็สัมภาษณ์นะครับผมบอกว่าเอ่อพี่ฟอร์ดก็มีโอกาสพูดคุยนะครับ ถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีความที่บริษัท อาร์ เอส แจ้งดำเนินคดีความ ข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ กับเจ้าภาพงานแต่งงานนะครับฮะ
ไม่ใช่ฟอร์ดนะฮะ
ไม่ใช่พี่ฟอร์ดนะครับ คือ อาร์ เอส ฟ้องเจ้าภาพนะครับ
เพลงหยุดตรงนี้ที่เธอ
ถูกต้องครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ แต่พี่ฟอร์ดตัดสินใจแล้วว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ จะเลิกร้องเพลงดังที่ตัวเอง ร้องไว้ถึงสามเพลงด้วยกันนั่นก็คือ หยุดตรงนี้ที่เธอ กระต่ายในจันทร์และไม่อยากทำให้ใครลำบากใจ ก็เป็นที่น่าใจหายเหมือนกันนะครับผมพี่ฟอร์ดบอกว่ายอมรับว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากใจ เพราะว่ามันมีความผูกพันกับบทเพลงเหล่านี้มานานกว่า สิบห้า ปีนะครับ เป็นเหมือนกับลูกคนหนึ่งซึ่งเอ่ออยู่ในกระบวนการการผลิตทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งการร้องแล้วก็คือสมัยก่อนก็มันเหมือนกับผูกพันอ่ะมันร้องมานานนะครับแต่พี่ฟอร์ดเขาตัดสินใจแล้วครับสามเพลงนี้จะเลิกร้องครับ
อืม ฟังดูฮะเพราะปีลิขสิทธิ์กับ อาร์ เอสนะฮะ
เอ่อตัดสินใจเลยดีกว่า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 จะว่าจะดึงเพลงที่มีเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยออกจากสคริปต์ในการโชว์ของเราตลอดไปครับ
ครับ
ตลอดเลยตลอดไปเลยครับ ก็จะมีเอ่อกระต่ายในจันทร์อยู่ตรงนี้ที่เธอหรืออย่างมากก็อาจจะเป็นแบบไม่อยากให้ไม่อยากให้เธอลำบากใจอะไรเงี้ยครับ ก็คือตอนตัดสินใจก็คือยากมากนะครับ เพราะว่าเหมือนลูกเราเลยครับ ก็คือว่าเราเห็นเพลงนี้มาตั้งแต่แรกแล้วก็แบบ ก็คืออยู่กับเพลงนี้มาตั้งแต่ยังไม่ยังไม่เป็นยังไม่เป็นตัวเอางี้ดีกว่าครับว่าก็คือแบบเอ่อกับทีมงานเราเราก็ทำกันทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งมันเสร็จออกมาจนกระทั่งเพลงมีชื่อเสียงจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แล้วสิบปีที่ผ่านมาหรือที่ผมออกมาจากทางทางค่ายครับ ผมก็ร้องไม่เคยหยุด เพราะฉะนั้นเพลงมันก็ไม่ตายใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าพอมาถึงณจุดนี้เนี่ย ถือว่าถือว่าค่อนข้างเป็นบทเรียนเจ็บปวดอันหนึ่งเลยในชีวิตเลยครับ ศิลปินยุคใหม่นะครับ นอกจากหัดเล่นดนตรีแล้วต้องรู้กฎหมายด้วย <laughs> จริงๆ ไม่งั้นเราก็เราก็เราก็จะต้องมานั่งเสียใจแบบนี้ครับ
อ้าวก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
ครับผม
ตัดสินใจแล้วก็ตามนั้น
ตามนั้นครับ
อ่ะ แก